บริษัทมีที่มีเงินนะครับบริษัทนี้ก็ตั้งขึ้นมาในประมาณเดือนมิถุนาที่ผ่านมา มีที่มีเงินก็เราถือหุ้นออมสินถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทิพยประกันกลุ่มทิพยนะครับทิพโฮลดิ้งนะครับถือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีบางจากถือ ยี่สิบ รวมกันเป็นร้อยเพราะฉะนั้นบริษัทลูกก็ไม่ได้มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจแต่เรามีออมสินก็มีอำนาจการควบคุม ผ่านการถือหุ้นด้วยผ่านสัญญาผ่านการบริหารจัดการด้วย เล่าให้ฟังก็คือว่าที่ผ่านมามีความคืบหน้าพอสมควรนะครับด้วยความที่ตั้งเป็นบริษัทใหม่เริ่มใหม่จากศูนย์เลยนะครับแล้วก็ speed process เข้าไป ตอนนี้บริษัทเปิดแล้วเปิดดำเนินการแล้ว นะครับเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น หนึ่งพัน ล้านเรียบร้อย มีสำนักงานแล้ว สำนักงานเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ทำเก็บรายละเอียดอยู่นะครับแล้วก็ที่ทำปัจจุบันหลักๆมีคนแล้วด้วยนะครับคนก็มาอยู่แล้วประมาณยี่สิบกว่าคนก็ถือว่า ถือว่า พอที่จะทำธุรกิจได้แล้วนะครับ ปัจจุบันที่ยังทำอยู่ก็คือทำระบบสามตัวนะครับตัวแรกก็คือ Loan Origination Loan Management แล้วก็ระบบบัญชีหลังบ้านอันนี้ก็คร่าวๆก็คือทำระบบหลักไว้ง่ายระบบนี้ก็ใช้เวลาทำนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยจะเริ่มทยอยเสร็จตุลาพฤศจิกาธันวาเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นพอตั้งบริษัทใหม่ก็ไม่เหมือนกับเราไปลงทุนในบริษัทเดิมนะครับก็สามารถ ถ้าลงทุนก็เร็วกว่าอันนี้ก็ตั้งบริษัทใหม่ก็มีกระบวนการทำงานพอสมควร เราจะ soft launch หนึ่งพฤศจิกา soft launch ก็คือ จะรองรับลูกค้าสิบรายยี่สิบราย เพื่อมาทดสอบระบบเพื่อมาทดสอบวิธีการทำงานของเราชลบุรีปทุมธานีสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร ทดสอบระบบซะก่อน หลังจากนั้น ทุกอย่างเข้าที่ soft launch หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแล้วเริ่มทดสอบไปแล้วก็มี official launch โดยหลักมีที่มีเงินเนี่ยถึงจะเป็นชื่อตัวเดียวกันกับมีที่มีเงินที่เราเคยทำที่ออมสิน แต่กระบวนการจะต่างกันเยอะมาก มีที่มีเงินตัวนี้จะต้องอนุมัติสินเชื่อเงินเข้าบัญชีลูกค้าได้ภายใน สามถึงห้า วัน สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นกระบวนการอนุมัติก็ดี ระบบข้างในก็ดี จะต้องเร็วมากแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก ก็ใช้วิธีการคนละแบบกับแบงก์ เชื่อว่าเป็น Official Launch ได้ หนึ่ง ธันวาหรือ หนึ่ง มกราคมประมาณนั้น ตอน Launch ตอนแรกเนี่ยเราจะทำเฉพาะกรุงเทพและรอบๆกรุงเทพเสียก่อน Official Launch ก็ทำเฉพาะ ห้า จังหวัดที่ผมพูดถึงนะครับ พอต้นปีก็จะขยายไปหัวเมืองใหญ่ทั้งประเทศ อันนี้ก็น่าจะช่วย เอส เอ็ม อี ได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ตัดดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยในตลาดเข้าไปแข่งขันนะครับ จากที่ปัจจุบันอาจจะอยู่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด หรือถ้าเป็นขายฝาก สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ นะครับ เราจะลดมาเลขตัวเดียวเหลือประมาณ หกจุดเก้าเก้า ถึง แปดจุดเก้าเก้า อันนี้ก็เป็น statement เดิม เป็น direction เดิมที่ทำไว้ สินเชื่อตัวนี้ก็ระยะเวลา ห้า ปี กู้ได้ยาวๆ ห้า ปีนะครับ วงเงิน ตอนนี้ก็ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็กู้ได้ระหว่าง สามแสน ถึง สิบ ล้าน ถ้าเป็นนิติบุคคลก็ สามแสน ถึง ห้าสิบ ล้านนะครับ ดอกเบี้ย ห้า ปี เทอม ห้า ปี ระยะเวลา ดอกเบี้ยก็ หกจุดเก้าเก้า ถึง แปดจุดเก้าเก้า แต่ว่าถ้าเสี่ยงมากกว่านี้ก็อาจจะปรับน้ำหนักปรับดอกเบี้ยได้บ้างตามความเสี่ยงครับ แต่โดยหลักจะวางที่ หกจุดเก้าเก้า ถึง แปดจุดเก้าเก้า ครับ ก่อนชำระต้น หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงตลาดได้สบายๆนะครับ แล้วก็ทำขายฝากด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ติดขายฝากอยู่ เรารีไฟแนนซ์ขายฝากด้วย อันนี้ก็จะช่วยคนที่ถูกเอาเปรียบเรื่องขายฝากเข้ามาในตลาดได้ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยมุ่งต้องการให้รีไฟแนนซ์สินเชื่อที่ดิน แล้วก็รีไฟแนนซ์ขายฝากด้วย ต้องการแข่งขันให้ลดราคาไป ถ้าปล่อยเฉพาะของใหม่เนี่ยดอกเบี้ยจะไม่ลงลงช้า อันนี้ก็จะเข้าไปแข่งขันแล้วรีไฟแนนซ์ด้วย ใครโดนมันแพงก็รีมาเลย แบงก์พาณิชย์กับแบงก์รัฐไม่มีใครทำสินเชื่อที่ดินนะฮะ แต่ว่าไม่มีใครทำสินเชื่อที่ดิน ไม่มีใครทำขายฝาก อันนี้เราตั้งบริษัทลูกมาทำสินเชื่อที่ดิน แล้วก็ขายฝาก ตอนนี้คนที่ทำก็เป็น non bank ที่ทำเยอะหรือบริษัททั่วไป ตลาดขายฝากนี่มันมองไม่ออกจริงๆนะครับ เพราะมันมันซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยดอกเบี้ยขายฝากต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ชีวิตจริงเนี่ยจะเกิน ส่วนสินเชื่อที่ดินเนี่ยก็ทำโดยทั่วไปนะครับ non bank ก็ทำ บริษัทจำกัดธรรมดาก็ทำ เพราะว่าเพราะว่าสินเชื่อที่ดินเนี่ยไม่ต้องใช้ใบอนุญาต เพราะฉะนั้นใครก็ทำได้ ไม่ดูครับ โดยพื้นฐานไม่ดูนะครับ แต่ว่าถ้ามีแปลงพิเศษอาจจะดูเป็นรายๆไป แต่ว่า general ไม่ดูครับ ใช้ collateral based lending นะครับ ยืนอยู่บนหลักประกัน อันนี้จะจะเร็วกว่าด้วย เพราะว่าอนุมัติด้วยโครงสร้างของแบงก์รัฐหรือแบงก์พาณิชย์เอง อนุมัติ ดีออมสินเนี่ยใช้กระบวนการ ยาว อันนี้จะกระบวนการจะสั้นมาก มันจะมีมาเลยว่าที่ดินแปลงแบบนี้คุณภาพแบบนี้ เราปล่อยสินเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่ จบเลย สองคน co-sign ไม่ต้องมีคณะกรรมการจัดประชุมอนุมัติไม่ต้องเลย จบเลย แต่ว่าถ้าจะ มีอะไรที่ไม่ตรงตามเกณฑ์ตรงนี้ มันจะมี product matrix ออกมาเนี่ยไม่ตรงตามเกณฑ์ ก็อาจจะพิจารณาโดยคณะกรรมการอีกขั้นหนึ่งได้ แต่ว่าต้องการเร่ง speed ให้เงินไปเร็วเท่านั้นเอง ดูคุณภาพที่ดิน และดูวงเงิน ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติมีคนเอาที่ดิน งดงามติดถนนพระรามสี่ในซอยพระรามสี่มา เราก็ให้สัดส่วน เขาเรียก loan to value สัดส่วนวงเงินสูง ดอกเบี้ยต่ำได้ เพราะว่าคุณภาพดี แต่ถ้าเป็นสมมติไปอยู่ต่างหัวเมืองเช่น ปทุมธานีแต่อยู่ในไกลๆเลย แต่ว่าเข้าหลักเกณฑ์เช่น ไม่ถูกขาดหน้าดินขาย ไม่ถูกใครครอบครอง มีน้ำมีไฟมีถนน ทำได้ แต่สัดส่วนอาจจะให้วงเงินต่ำ กว่าของที่ดินเมื่อกี้ที่กรุงเทพดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่าเพราะสภาพคล่องต่ำ วางอยู่ประมาณถ้าใช้ราคาประเมินก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาประเมินราชการ ทั้งหมดใช้ Channel สาขาออมสินครับ ใช้ Channel สาขาออมสินต่อไปเขามีแอปก็ใช้แอปหรือติดต่อตรงที่บริษัทก็ได้แต่ว่าอันนี้ leverage ฐานความแข็งแรงของออมสินเราใส่สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ เราใส่ network ของสาขาให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาก็คือกำไร per ดี เอ็ม พี ช่วยคนช่วย เอส เอ็ม อี สินเชื่อตัวนี้แก้ปัญหาให้ เอส เอ็ม อี ที่ เอส เอ็ม อี เจ้าของอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือ เอส เอ็ม อี เจ้าของจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ แต่ว่าแก้ปัญหา เอส เอ็ม อี เราไม่รับเราไม่รับ บ้านที่ดินของ บริษัท property อย่างนี้ไม่ไม่รับนะครับไม่รับพวกนี้พวกนี้จะมีข้อจำกัดไว้